รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มา มา เรามารวมคิดปลูกจิตสมานใจโลกเราจะน่าอยู่ ถ้าทุกคนรู้ปรับใช้ไม่ต้องกังวลไม่ต้องไปเครียดกับปัญหาให้มองใจเพียงแค่ทุกคนก็เข้ามาฉุกคิดรู้รักพลังงานจะฟ้ามืดฟ้าสางหรือฟ้ามนถ้าเรายังเปิดไฟชนสิ้นเดือนคงบานปลายได้จากขาดเทอมค่ารถค่าขนม ลูกหลานต้องอดทนพอค่าไฟที่ต้องจ่ายอาจจะซักผ้าหรือล้างจานโรยแป้งผักอย่าเปิดก๊อกทิ้งไว้บางหนักเดี๋ยวคุณเขื่อนจะร้องไห้ในจะจองชานุนที่รีบเร่งไม่ผ่อนคลายเพราะว่าน้ำมันแพงเทียบกันกระจายเงินทองก็เหือดหายมามาเรามารวมคิดปลูกจิตสมานใจโลกเราจะน่าอยู่ถ้าทุกคนรู้ปรับใช้ไม่ต้องกังวลไม่ต้องไปเครียดกับปัญหาให้มองใจเพียงแค่ทุกคนก็เข้ามาฉุกคิดรู้รักพลังงาน
เธอค่าไฟเดือนที่แล้วบ้านเธอแพงไหม
ธรรมดานะ
คือบ้านเราแพงมากเลยอะขึ้นกระฉูดแบบอยู่คนเดียวนี่ขึ้นมาสองสามพันแล้วนะ
ก็แน่ละสิเห็นซื้อทั้งพัดลมทั้งแอร์ทั้งอะไรอะพัดลมไอน้ำมาทุกเดือนเลยนี่
งงมากเลย ก็ร้อนอ่ะแอร์เก่ามันก็เก่าแล้วเห็นอยากได้แบบระบบอินเวอร์เตอร์อย่างนี้พัดลมไอน้ำมันก็มีโปรอยู่พอดีรูดบัตรเครดิตศูนย์เปอร์เซ็นต์ไงก็รูดเลย
อือหือ แต่เธอ รู้ไหมอุปกรณ์พวกนี้ทำให้โลกเราร้อนขึ้นทุกวันทุกวันเลยนะ
โลกร้อนแต่เราก็ร้อนขึ้นทุกวันเหมือนกันนะร้อนเราก็คิดงานไม่ออกนะแล้วให้เราทำยังไงอ่ะ
ก็ต้องรู้จักดูแลรักษาอุปกรณ์ให้ดีแล้วก็ดูฉลากให้เป็นด้วยว่าอันไหนประหยัดพลังงานหรือเปล่าอย่างนี้
คือต้องใช้ให้ฉลาดว่างั้นโอ้เราไม่รู้ว่าเราโง่อะเราจะใช้ยังไงอ่ะอืม
ใช่ อยากรู้ใช่ไหม วันนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญมาบอก
เหรอ
อืม
อยากรู้แล้ว
ไปถามผู้เชี่ยวชาญกันดีกว่าค่ะ
คุณผู้ชมครับกลับมาอยู่กันต่อกับรายการรู้รักพลังงานนะฮะวันนี้จะมาคุยกันในหัวข้อที่ว่าใช้อุปกรณ์คลายร้อนยังไงให้กระเป๋าสตางค์ของเราไม่ร้อนตามไปด้วยนะครับและวิทยากรของเราวันนี้ก็คืออาจารย์อมรศักดิ์รังสาครครับท่านผู้อำนวยการกลุ่มฝึกอบรมภาคปฏิบัติด้านการจัดการพลังงานจากกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานของกระทรวงพลังงานนั่นเองครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อาจารย์คะในหน้าร้อนนี่เราจำเป็นที่จะต้องมีอุปกรณ์ที่ช่วยคลายความร้อนทำให้เราเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีอุปกรณ์อะไรบ้างคะอาจารย์
ครับในในส่วนหลักๆนะฮะก็จะเป็น ระบบปรับอากาศนะครับแอร์แล้วก็ในในส่วนของพัดลม
แอร์ ครับ
ค่ะ
นะครับเพื่อจะลดความร้อน แล้วก็ตู้เย็นเพื่อที่จะถนอมอาหารนะครับ
อืมก็คือหลักๆจะมีสามอย่างว่าง่ายๆแอร์พัดลมตู้เย็น
ครับผม ครับ
นะครับทีนี้หลักการใหญ่ๆคร่าวๆเนี่ยที่จะใช้อุปกรณ์ต่างๆสามอย่างเนี้ยให้ไม่ร้อนเงินในกระเป๋าสตางค์ตามในหัวข้อของเราเนี่ยคืออะไรฮะ
การใช้พลังงานนะฮะสำหรับเครื่องปรับอากาศเนี่ยมันก็จะใช้พลังงาน
ครับ
ค่อนข้างมากนะครับถ้าเทียบแล้วก็ประมาณ ห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ของเอ่อพลังงานไฟฟ้าที่ใช้อยู่ภายในบ้านนะครับ นั้นการที่จะลด หรือจะที่ประหยัดก็คือต้องต้องมาดูวิธีใช้
ครับ
นะครับในเรื่องของเอ่อระบบปรับอากาศอย่างเช่น ก่อนที่จะเปิดแอร์นะครับเราไปทำงานมากลับถึงบ้านเนี่ยเราอาจจะเปิดพัดลมเพื่อลดอุณหภูมิในห้องลงไปก่อนนะครับ
อ๋อครับ
อืม
และจากนั้นเนี่ยค่อยเปิดเครื่องปรับอากาศเพื่อที่จะลดอุณหภูมิต่อไปให้ได้
อื ม
จะได้ทำงานไม่หนักใช่ไหมคะ
อุณหภูมิที่เราต้องการใช่ครับ
มีมีข้อกำหนดตายตัวไหมครับว่าควรเปิดพัดลมอย่างน้อยกี่นาทีก่อนเปิดแอร์ครับให้ห้องเย็นลงก่อน
เอ่อไม่ตายตัวฮะผมผมยกตัวอย่างอย่างนี้อย่างเช่น ห้อง พักหรือบ้านนะครับมันก็จะมีด้านหนึ่งทางด้านทิศตะวันตกที่โดนแดดในช่วงบ่าย
ครับ ครับ
ค่ะ
พวกนี้จะเก็บสะสมความร้อนไว้ในผนัง ฉะนั้น
อืม
พอเรากลับถึงบ้านเนี่ยเราเปิดเครื่องปรับอากาศเลยนั่นหมายถึงว่าเครื่องปรับอากาศจะต้องความทำความเย็นให้กับผนังก่อน
อ
อืม
ื
แล้วถึงจะทำความเย็นให้กับห้องนั้นได้แต่ถ้าเรากลับถึงบ้านแล้วเนี่ยเราเปิดประตูหน้าต่างเพื่อระบายอากาศร้อนที่มีอยู่ในห้องออกนะครับแล้วก็ใช้พัดลมเป่านะครับเพื่อลดอุณหภูมิของของผนังที่มันสะสมความร้อนอยู่เนี่ยลงจากนั้นค่อยเปิดแอร์ก็จะช่วยประหยัด
ม อ๋อครับ ผนัง
พลังงาน สำหรับระบบปรับอากาศลงไปได้ครับ
อืมเน้นระบบปรับอากาศเพราะว่าว่าง่ายๆกินไฟเยอะสุด
ถูก
อืม
มากกว่าพัดลมหรือว่าตู้เย็นนะฮะ
ต้องครับ ถูกต้องครับใช่ใช่ใช่
ค่ะ แล้วเราจำเป็นไหมคะอาจารย์ที่เราจะต้องไปล้างแอร์ในช่วงหน้าร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีวิธีอะไรบ้างคะที่จะ บอกเกี่ยวกับเรื่องการล้างแอร์ว่าควรจะล้างช่วงไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้อง ล้างหน้าร้อนไหม ไม่จำเป็นนะครับไม่จำเป็นในเรื่องของการล้างแอร์ก็คือการบำรุงรักษาในการที่ใช้งานมานานแล้วเนี่ยมันก็จะมีความสกปรกของของของฝุ่นของ
ค่ะ
เขม่าอะไรไปจับอยู่มันทำให้ประสิทธิภาพของของเครื่องปรับอากาศนั้นลดลง
ครับ
นั้นในการล้างแอร์เนี่ยก็จะมี ดูจากลักษณะการใช้งาน
อืม
ดูจากลักษณะของบริเวณที่ติดตั้งว่ามันมีฝุ่นมีอะไรมากไหมนะครับถ้ามันมีมากเราก็อาจจะล้างถี่หน่อย
อืม
นะครับล้างแอร์ก็จะแบ่งเป็นสอง สอง สองส่วนก็คือล้างย่อยกับล้างใหญ่
ค่ะ
ยังไงบ้างครับต่างกันยังไง
นะครับ ล้างย่อยนี่ก็คือล้างในส่วนของฟิลเตอร์
ครับ
นะครับต้องถอดออกมาทำความสะอาดนะครับเป่าฝุ่นในส่วนของ condensing บ้างเล็กน้อยนะครับส่วนล้างใหญ่นี่ก็คือต้องถอดออกมาเลยนะครับถอดออกมาเลยแล้วก็ทำล้างล้างทั้งชุดส่งลมเย็นล้างทั้งแผงความร้อนนะครับ
อืม ค่ะ
อืม
ใช้ลมใช้น้ำทำความสะอาดให้เกลี้ยงไป
ที่เขาจะมีแบบผ้าใบมารองให้น้ำไหลออกเลย
ใช่ครับอย่างนั้นแหละครับ
ส่วนใหญ่จะทำโดยช่างแอร์
ส่วนใหญ่จะทำโดยช่างแอร์แต่ถามว่าเเราทำเองได้ไหมทำได้ฮะถ้าถ้าเข้าใจขั้นตอนเข้าใจ
ทั้ง ย่อยทั้งใหญ่เลยเหรอฮะ
ใช่ครับ
อาจารย์พอมีขั้นตอนคร่าวๆไหมครับ
เอ่อย่อยเนี่ยคงไม่ยากนะครับก็คือเปิดหน้ากากแล้วเอ่อแอร์รุ่นใหม่ๆนะฮะแอร์รุ่นใหม่ๆเนี่ยมันอำนวยความสะดวกมากเลย
อ่า ครับ
นะครับ
ถอดง่ายใช่ไหมคะอาจารย์
ถอดง่ายแล้วก็ล้างได้บ่อยครั้ง
เอาฟิลเตอร์ออกมา
ค่ะ
ด้วยเพราะว่ามันเป็นลักษณะของฟิลเตอร์แบบพลาสติก
ครับ
ค่ะ
ไปล้างน้ำตากให้แห้งกลับมาใส่ได้เลย
อืม
ส่วนล้างใหญ่เนี่ยมันก็ต้องต้องเอ่อมีอุปกรณ์บ้างนะครับในเรื่องของของผ้าใบที่จะเอามาลอง
อืม
นะครับแล้วก็ในส่วนด้านนอกก็อาจจะต้องมีเทคนิคนิดนึงในการที่จะถอดสกรูถอดอะไรต้องเข้าใจตรงนี้
อืม
นะครับ
ครับ คุณผู้ชมสามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ที่เว็บของกรมไหมฮะ
ตัวนี้ในในเว็บของกรมมีมีลงไว้นะฮะวิธีการล้างแอร์
อ่า
นะครับแล้วก็ยังมีอยู่อีกอีกหลายๆที่ที่เขาลง
ครับ
วิธีการล้างไปดูในนั้นได้เลยนะครับ
ครับ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมสามารถไปดูขั้นตอนตามเว็บไซต์ที่เราขึ้นให้หน้าจอด้านล่างนี้เลย แบบทีละขั้นตอน step by step จะได้ทำตามได้แบบถูกวิธีนะฮะ ล้างแอร์มีผลกับการประหยัดไฟขนาดไหนครับ
การล้างแอร์นี่มีผลมากนะฮะสำหรับการประหยัดไฟเพราะว่ามันจะทำให้ประสิทธิภาพของแอร์เนี่ยดีขึ้น
ครับ
นะครับถ้าเราไม่ล้างเนี่ยถ้ามันมีความสกปรกมากฉะนั้นแอร์ที่ที่สกปรกเนี่ยมันจะทำความเย็นได้น้อยนั่นหมายถึงว่ามันก็จะกินพลังงานมากขึ้นไปด้วยนะฮะเพราะว่า
อืม ครับ
อืม
ทำความเย็นไม่ได้
ล้างบ่อยมีผลเสียไหมฮะ
นะครับ
ถ้าบ่อยเกินไป
ถ้าบ่อยเกินไปนี่มันก็ไม่เชิงผลเสียนะฮะแต่ว่าอยู่ที่ว่าเราล้างถูก
ถูกวิธีหรือ
วิธีไหม
วิธี
เปล่า
เพราะว่าถ้าเราประกอบมันไม่ดี
อ๋อ
อืม
ศูนย์ไม่ได้เนี่ยมันทำให้เกิดเสียงดังหรือว่า
ค่ะ
อืม
ถ้าเรามือหนักไปนิดนึงงัดเข้างัดออกมันแตกเนี่ยมันก็เสียหายได้
อืม
เผลอๆประหยัดไฟแต่แอร์พังขึ้นมา
ครับ
อาจจะไม่คุ้มกันนะฮะ
<laughs> ครับครับผม
อืมใช่ แล้วเวลาเราเปิดแอร์ค่ะอาจารย์บางทีมันอาจจะมีรูรั่วในห้องอะไรเงี้ยค่ะมันมีผลทำให้เปลืองไฟไหมคะ
ถ้ามีรูรั่วมากนะครับมากคือคือต้องใช้คำว่ามากเพราะว่าโดยปกติเนี่ยไอ้รูรั่วพวกนี้มันจะเป็นรูที่เติมอากาศสดจากข้างนอกเข้า
ค่ะ
อ๋อ ครับ
มานะครับทำให้เรามีออกซิเจนมากหายใจได้สะดวกเพราะว่าเอ่ออย่างถ้าเป็นห้องนอนเรานอนเนี่ยเราคายก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาถ้าไม่มีออกซิเจนมาเติมเนี่ยในห้องก็จะรู้สึกอึดอัด
อืม
ฉะนั้นไอ้รูรั่วพวกนี้แหละเป็นเป็นตัวที่จะช่วย ช่วยให้ให้ในห้องเนี่ยมีออกซิเจนมากขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องต้องไม่มากเกินไป
อืม
เพราะถ้ามากเกินไปเนี่ย
อืม
ระบบปรับอากาศมันก็จะรั่ว
ค่ะ
ความเย็นก็จะรั่วออกนะฮะก็
ขนาดไหน
อืม
ทำให้เลย
เราจะรู้ว่านี่มันมากเกินไปแล้วครับ
โดยโดยปกติเนี่ยที่ห้องทั่วไปก็จะเห็นว่ามีรอยรอยแตกตามขอบหน้าต่างใต้ประตูอันนั้นเพียงพอแล้วฮะอันนั้นเพียงพอแล้ว
อาครับ ครับ
อืม
ถือว่าโอเค
ครับผม
แบบนั้นแต่ถ้าแบบว่าใหญ่เกินไปก็ค่อยไปอุดเสีย
นะฮะ ใช่ครับใช่
สมมุติห้องกว้างๆเนี่ยครับอาจารย์เช่นห้องสักขนาดห้าสิบตารางเมตรอย่างเงี้ยคอนโดใหญ่ๆ
ครับผม
two bedroom ห้องหนึ่งเนี่ย
ครับ
เรามีวิธีลดพื้นที่การใช้แอร์ไหมครับแทนที่จะต้องติดสองตัว
เอ่อในส่วนของบ้านอยู่อาศัยนะฮะจะเป็นคอนโดหรือว่าเป็นบ้านเป็นห้องใหญ่ๆก็แล้วแต่นั้นการลดพื้นที่เนี่ยก็จะให้ให้ลดภาระการการทำงานของระบบปรับอากาศลงด้วยนั้น
ครับ
การลดพื้นที่เนี่ยด้วยวิธีที่ที่ค่อนข้างสะดวก และง่ายที่สุดก็คือการ ติดฉากกั้นนะครับเป็น
Partition
partition เดี๋ยวนี้มันมีรูปแบบแบบที่เป็น
อืม
ดึงออกมาเปิด
อ
อืม
หรือเป็นฉากกั้นอันนี้เป็นเหมือนกับผนังเบาอะไรอย่างเงี้ยฮะอันนี้ช่วยได้เยอะเลย
า ครับ อืมอันนี้ก็คือ ติด set up ทีหลังหลังจากบ้านสร้างเสร็จแล้วด้วยก็ได้
ครับ ใช่ครับใช่แต่ส่วนของออฟฟิศเนี่ย
อืม
ก็อาจจะจะ บริหารจัดการพื้นที่นิดนึงแทนที่ห้องหนึ่งจะนั่งคนเดียว ก็อาจจะมี
หลายๆคนไปช่วยกันใช้แอร์หน่อย
หลายๆคนมานั่งจัดส่วนจัดโซนกันนะฮะแทนที่จะกระจายกันไปอยู่
ครับ เอออาจารย์พูดถึงห้องกว้างแล้วผมนึกขึ้นได้สมมุติห้องกว้างๆห้องหนึ่งเนี่ย
ครับผม
เราควรติดแอร์ระหว่างติดแอร์ตัวเล็กหลายตัวกับติดแอร์ตัวใหญ่ บี ที ยู เยอะๆตัวเดียวเนี่ยอะไรประหยัดไฟกว่ากันครับ
อยู่ที่การใช้งาน
ครับ
ห้องนะฮะอยู่ที่การใช้งานห้องนั้นเวลาคำนวณ ขนาดของของเครื่องปรับอากาศที่จะติดตั้งคำนวณเอ่อไอ บี ที ยู นะฮะค่า cooling load ของของห้องนะฮะ
ครับ
เขาก็ต้องดูว่าเออมันมันมีส่วนของ ส่วนที่รับความร้อนไม่ว่าจะเป็นผนังกระจกส่วนของผนังปูนส่วนด้านบน นะครับมีความร้อนมาไหมนั้นตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวคำนวณขนาดออกมาก่อนทีนี้ตัวใหญ่ตัวเล็กเนี่ยมันก็ต้องขึ้นอยู่กับขนาดของของเครื่องปรับอากาศที่มีอยู่ในท้องตลาด
ครับ
ค่ะ
นะฮะเลือกยังไงให้มันเหมาะ ถ้าตัวใหญ่ตัวเดียว ตัวใหญ่ตัวเดียวแล้วห้องนั้นเนี่ยไม่มีการเปลี่ยนแปลง เขาเรียก cooling load นะฮะตัวใหญ่ตัวเดียวมันก็จะเดินจนเย็นแล้วก็ตัด
ครับ อ
อืม
ื ม
นะฮะแล้วเดี๋ยวมันก็เดินต่อ
ซึ่งมันก็จะเปลืองพลังงานขึ้น
เอ่อจะเปลืองไหมขึ้นอยู่กับการใช้ห้อง
อาครับ
ใช้ห้องแต่ถ้ามีโหลดเปลี่ยนแปลง อยู่เรื่อยๆนะฮะถ้ามีมีโหลดเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยก็ควรจะเลือกใช้ที่มันเหมาะสมกับ กับกับการใช้งานห้อง
ครับไม่ได้อยู่ที่ตัวใหญ่ตัวเล็กอย่างเดียวนะครับ
ครับผม ครับผม
อื และส่วนชุดระบายความร้อนล่ะคะที่เราติดเอาไว้ด้านนอกอาคารอย่างเงี้ยค่ะเอ่อถ้าเกิดมันโดนแดดเนี่ยมันมีผลต่อการเปลืองค่าไฟไหมเราควรจะติดอยู่ในทิศทางไหนดีคะ
ครับ เอ่อเราต้องต้องทำความเข้าใจหลักการทำงานของระบบปรับอากาศก่อนนะฮะมันก็จะแยกเป็นสองส่วนนะครับส่วนในห้องก็เป็นเป็นส่วนของทำความเย็น
ครับ
ส่วนด้านนอกนะครับที่เราเรียกว่า condensing เนี่ยก็เป็นส่วนของการระบายความร้อนนะครับหลักการทำงานก็คือดึงเอาเอาเอาความร้อนในห้องดึงเอาความชื้นที่มีอยู่ในห้องเนี่ยออกไปทิ้งด้านนอก
ออกมา อืม
ดังนั้นถ้าด้านนอกอยู่ในในพื้นที่ที่ระบายความร้อนได้ยากหรือในส่วนที่แดดส่อง
อืม
นะฮะมันก็จะทำงานได้ได้ไม่เต็มประสิทธิภาพเพราะหน้าที่ของมันคือ
อื ม
ต้องระบายความร้อนออกไปให้ได้มากที่สุด
ระบายความร้อน
ค่ะ
ครับ
นะฮะ
มันก็จะยิ่งเหนื่อยขึ้นว่างั้น
อืม
ก็ทำงานหนักขึ้นกินพลังงานมากขึ้นนะครับ
ครับ อ
แล้วควรจะอืยู่ทิศไหนอะคะอาจารย์ต้องดู
ม
เอ่อถ้าจะหลบทิศกันจริงๆนะครับอย่าง
ไหมคะ หรือว่าเราต้องดูว่า
อย่างบ้านเราเนี่ยตะวันจะอ้อมทางใต้
ห้องอยู่ไหน อืม
ฉะนั้นเอ่อจากทางด้านตะวันออกตั้งแต่เช้าตอนกลางวัน
ค่ะ
ทางใต้ตอนเย็นก็จะไปทางด้านทิศตะวันตกทางด้านทิศเหนือ
น่าจะดีสุด
น่าจะดีที่สุดนะครับน่าจะดีที่สุด
หรือไม่ก็ติดกันสาดอะไรช่วยเอาได้ไหมฮะ
อืม
ได้ครับตัวนี้ดีเลยนะครับทำไงก็ได้ให้ให้เขาสามารถระบายความร้อนได้ได้ดีที่สุดครับ
ครับเราเคยพูดกันไปเรื่องระบบ เอ่อ Air Inverter ว่าจะทำให้ประหยัดพลังงานได้ดีที่สุด
ครับ
เพราะว่า แอร์ มันจะมีความ stable ในการทำงานมากกว่า นอกจากการพิจารณาเลือกเลือก Inverter แล้วเนี่ย มียังไงที่ให้ดูอีกไหมฮะในการเลือกซื้อ แอร์
ถ้าถ้าโดยทั่วไปนะครับถ้าแอร์ที่มีอยู่ตามท้องตลาดราคาไม่สูงมากนะฮะก็เราพิจารณากันที่ฉลากเบอร์ห้า
ครับ อืม
นะครับฉลากเบอร์ห้าจะขนาดไหนก็แล้วแต่ก็คำนวณเอาจากพื้นที่ที่ห้องลักษณะของการใช้งานนะครับส่วนไอ้อินเวอร์เตอร์เนี่ยมันเป็นมันเป็นเทคโนโลยีที่ที่ออกมาเพื่อลดการใช้พลังงานลงนะครับวิธีใช้สำคัญกว่า
เพราะฉะนั้นดูสองอย่างนี้เบื้องต้นที่เหลืออยู่ที่วิธีใช้ของแต่ละบ้านมากกว่า
วิธีใช้ ครับ วิธีใช้ ครับผม
ครับ
จะเรียกอย่างไรให้เหมาะสม
ครับ
อืมแล้วปัจจัยที่จะทำให้เครื่องปรับอากาศเนี่ยกินไฟอะค่ะนอกเหนือจากนี้แล้วยังมีปัจจัยอะไรบ้างไหมคะ
ปัจจัยที่ทำให้เครื่องปรับอากาศกินไฟนะครับก็จะมีเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆที่เราเรามีอยู่ภายในบ้าน
ค่ะ
อืม
นะครับอย่างยกตัวอย่างเช่นหม้อหุงข้าวนะครับเตารีดนะฮะหรือแม้กระทั่งเครื่องดูดฝุ่น
ครับ
อืม
นะครับทุกอย่างเนี่ยมันจะมีมอเตอร์ในการขับเคลื่อนแล้วมันก็จะมีความร้อนเกิดขึ้นในในเวลาที่เราใช้งาน
ไดร์เป่าผมอะไรแบบนี้นะ
อ่าใช่ครับเพราะฉะนั้นตัวนี้จะเป็นเป็นตัวที่เพิ่มภาระ
อืม ค่ะ
ภาระนะครับเพิ่มความร้อนเพราะฉะนั้น ถ้าเราลดพวกนี้ลงได้นะฮะแอร์ก็จะทำงานน้อยลง
อืมก็คือไม่ไม่เพิ่มอุณหภูมิห้องในขณะที่กำลังเปิดแอร์นั่นเอง
ครับ ครับใช่
อ่ะจากเรื่องแอร์มาที่ตู้เย็นกันบ้างเดี๋ยวนี้ตู้เย็นระบบใหม่ๆก็จะบอกว่าเป็นตู้เย็นประสิทธิภาพสูงอันนี้จะช่วยทั้งการลดการใช้พลังงานแล้วก็ยืดอายุการใช้งานได้กว่าตู้เย็นรุ่นเดิมๆขนาดไหนครับ
ต้องต้องเข้าใจนิดนึงนะตู้เย็นเนี่ยเป็นเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ค่อนข้างอาภัพ
ยังไงฮะอาจารย์
ถ้า สังเกตดูนะฮะเวลาเราซื้อมาเนี่ยก็เสียบปลั๊กให้มันทำงานแล้วเราจะไม่ค่อยได้ยุ่งอะไรกับมันเลย
อืมนอกจากเปิดหาของกินเท่านั้นเอง
นอกจากเปิดหากินหรือจนกว่ามันจะพัง
ครับผม
นะฮะดังนั้นการที่จะจะใช้ตู้เย็นให้ให้มีประสิทธิภาพสูงที่สุดเนี่ยมันก็ต้องดูดูปริมาณของของของที่เราจะแช่ในตู้เย็น
ต้องเยอะหรือน้อยฮะ
นะครับ ควรจะมีพื้นที่มากพอให้ให้อากาศมันหมุนเวียนได้บางบ้านเนี่ยยัดเข้าไปจนเต็มเลย
ครับ
จนอากาศเนี่ยมันมันหมุนเวียนไม่ได้หรือได้น้อยเนี่ยนั่นหมายถึงว่าคอมเพรสเซอร์มันต้องทำงานอยู่ตลอดเวลา
แต่บางคนก็บอกว่าถ้าของน้อยไปก็เปลืองไฟนะฮะ
จะเปลืองไฟหรือไม่เนี่ยขึ้นอยู่กับการทำความเย็นของตู้เย็นนั้น
ครับ
ถ้ามันสามารถทำความเย็นได้
อืม
คอมเพรสเซอร์มันจะตัดนะครับตู้เย็นเนี่ยเวลามันทำงานเนี่ยมันจะมันจะตัดต่อตัดต่อตามอุณหภูมิที่ตั้งเอาไว้
ครับ
ถ้ามันทำอุณหภูมิได้มันก็ตัดแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันทำอุณหภูมิไม่ได้มันเกิดการรั่วไหลของประตูขอบประตูหรือหรือส่วนใดก็แล้วแต่เนี่ยมันก็จะทำงานอยู่ตลอดเพื่อจะ
ก็คือหลักการครับ
เพื่อเพื่อจะที่เพื่อจะที่ทำความเย็นให้ได้ตามที่ตั้งไว้
หลักการคล้ายๆแอร์ว่างั้น
คล้ายกัน
นะครับแล้วแล้วไอ้ที่ที่เรียนถามไปเรื่องตู้เย็นประสิทธิภาพสูงนะฮะมันจะช่วยประหยัดพลังงานเยอะไหมถ้าเอาแบบใส่ของเท่ากันใช้งานเท่ากันและอายุการใช้งานจะนานกว่าด้วยไหมครับ
การคล้ายแอร์ ครับ ครับ ตู้เย็นประสิทธิภาพสูงเนี่ยมันก็คือตู้เย็นธรรมดาเนี่ยแหละฮะแต่ว่าเขามาเพิ่มพื้นที่นะครับพื้นที่ในการทำความเย็นพื้นเพิ่มพื้นที่ในการระบายความร้อนออกนะฮะทำให้มันทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเอ่อมันก็ต้องมีมีการลงทุนสูงขึ้น
อ๋อ อืมครับ แพงขึ้น
ก็มีราคาที่แพงขึ้น
และอายุการใช้งานล่ะครับ
อายุการใช้งานก็ใกล้เคียงกับกับตู้เย็นธรรมดาแต่จะดีกว่าแต่จะจะจะดีกว่า
อ๋อคือไม่ได้ต่างเยอะ อ
นะฮะจะดีกืว่า
มครับ
อืมประสิทธิภาพของตู้เย็นประตูเดียวอะค่ะถ้าเทียบกับตู้เย็นสองประตูเนี่ยจะมีประสิทธิภาพที่ด้อยกว่าตู้เย็นสองประตูแต่ว่าตู้เย็นสองประตูเนี่ยก็จะกินไฟกว่าตู้เย็นประตูเดียวใช่ไหมคะ
ชักงงแล้วสรุปว่าประตูเดียวกับสองประตูแบบไหนดี
<chuckles>
เอ่อดีหรือด้อยเนี่ยมันมันอยู่ที่การใช้มากกว่า
กว่ากันฮะ ครับ
ลักษณะของการใช้นะครับตู้เย็นสองประตูอย่างถ้าเป็นประตูเดียว
ค่ะ
ไม่ว่าเราจะเปิดเพื่อจะหยิบของที่แช่อยู่ในช่องแข็งหรือเปิดหยิบน้ำที่อยู่ชั้นล่างนั่นหมายถึงว่าเราต้องเปิด
เปิดหมด
ทั้งหมด
เปิดหมดแต่ถ้าเป็นสองประตูนะครับสองประตูเนี่ยถ้าเราหยิบแค่น้ำเนี่ยเราก็จะเปิดด้านล่างนั้นมันจะสูญเสียความเย็นน้อยกว่า
ค่ะ อืม
น้อยกว่าก็จะทำงานน้อยกว่านั้นจะเห็นว่าอยู่ที่ลักษณะการใช้ของเรา
อืมแล้ว
แล้วมันกินไฟมากกว่าไหมคะ?
กินไฟมากกว่าไหมสองประตูนี้จะกินไฟมากกว่าเพราะหลักการทำงานของตู้เย็นสองประตูนะครับเขาจะมีช่องแช่แข็งอยู่ด้านบน
เพราะอะไรเหรอครับ?
ค่ะ
อืม
แล้วก็จะมีพัดลมดึงเอาความเย็นจากจากช่องแช่แข็งเนี่ยลงมากระจายสู่ด้านล่าง
อืม
อืม
ฉะนั้น
คือหลายขั้นตอนกว่า
ใช่ครับอุณหภูมิข้างล่างเนี่ยมันก็จะเฉลี่ย
อ๋อ
เท่ากันเพราะมีพัดลมดึงมาแต่ถ้าเป็นประตูเดียวเนี่ยมันจะความเย็นมันกระจายลงมาโดยธรรมชาติ
ทั้งหมดเลย
นะครับทั้งหมดเลย
อ๋อ เพราะฉะนั้น สอง ประตูอาจจะไม่ใช่คำตอบของการประหยัดไฟเสมอไปนะครับ ก็ต้องดูที่การใช้งาน
อืม
การใช้งานใช่ครับ
เป็นหลักนั่นเองนะครับ โอ้ แป๊บเดียวจะหมดเวลาแล้วครับอาจารย์ อยากจะให้อาจารย์ฝากถึงเรื่องการใช้อุปกรณ์คลายร้อนในบ้านโดยที่ประหยัดเงินในกระเป๋าสตางค์หน่อยครับ
อุปกรณ์คลายร้อนในบ้านที่จะประหยัดเงินในกระเป๋าสตางค์นะครับคืออย่าคิดว่าต้องเปิดแอร์ตลอด
ครับ
นะครับอาจจะใช้เป็นพัดลมบ้างก็ได้นะฮะพัดลมเนี่ยจะกินอยู่ที่ประมาณสามสิบวัตต์เท่านั้นเองนะครับนั้นการใช้ให้ถูกต้องให้เหมาะสมเนี่ยมันก็จะเป็นเป็นการลดการใช้พลังงานลงได้ทั้งนี้ทั้งนั้นเราคงต้องต้องยอมรับในเรื่องของของเอ่อโลกร้อนที่เรารับทราบกันอยู่นะครับนั้นคงต้องหันไปมองในในเรื่องของการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สู่ชั้นบรรยากาศที่ในแต่ละคนที่มีอยู่นะฮะที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างดังนั้นในเรื่องของการการใช้อย่างประหยัดการอนุรักษ์พลังงานนี่ก็เป็นปัจจัยสำคัญที่จะจะช่วยให้เราอยู่บนโลกใบนี้ได้อย่างมีความสุข
วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์อมรศักดิ์มากๆนะฮะสำหรับความรู้ดีๆที่นำมาแบ่งปันในรายการรู้รักพลังงานของเรานะครับ ขอบพระคุณมากคร
ครับยินดีครับ
ขอบคุณมากค่
ับ
ขอบคุณครับ
ะ
คุณผู้ชมครับพักกันตรงนี้ครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ามีเคล็ดลับดีๆในการรักโลกอย่างที่อาจารย์อมรศักดิ์ว่ามาฝากกันครับ
Happy Eggs ดีไซน์ใส่ใจสิ่งแวดล้อม ย่อยสลายง่าย ลดต้นทุนการผลิต Happy Eggs คือผลิตภัณฑ์ไข่ไร้สารพิษ ที่มีบรรจุภัณฑ์แสนเก๋ สีสันสะดุดตา ในรูปทรงเดิมๆ แต่วัสดุที่เปลี่ยนไป ออกแบบโดย มายา สตูเพก นักเรียนสาขานิเทศศิลป์ในกรุงวอร์ซอ ประเทศโปแลนด์ ฉีกแนวบรรจุภัณฑ์ใส่ไข่ทรงคลาสสิกด้วยวัสดุที่แตกต่าง ด้วยการใช้ฟางและหญ้าแห้ง ผ่านกระบวนการง่ายๆ คือการบีบอัดเข้ารูปทรงด้วยความร้อน กลายเป็นกล่องพอดีขนาดฟองไข่ที่มีหลากหลายขนาดทั้งแพ็คสี่ฟอง หกฟอง หรือสิบฟอง และมีเพียงกระดาษฉลากสีสันสดใส ที่พิมพ์ข้อมูลชัดเจนคาดในแต่ละกล่อง วางเด่นสะดุดตาในซูเปอร์มาร์เก็ต เชิญชวนให้หยิบลงตะกร้า จุดเด่นของงานชิ้นนี้อยู่ที่แนวคิดสุดเรียบง่าย แต่สะท้อนความเป็น Eco-Friendly ในทุกแง่มุม ตั้งแต่การเลือกวัสดุที่ใช้ในการผลิตที่มีเพียงฟางและหญ้าแห้ง ที่สามารถหามาใช้หมุนเวียนได้จากฟาร์ม โดยไม่ต้องผลิตใหม่ และสามารถย่อยสลายได้เร็วกว่ากระดาษหลายเท่า เมื่อผู้บริโภคใช้เสร็จ ก็สามารถโยนไปที่สวนหลังบ้าน รอการย่อยสลายไปกับดิน หรือกลายเป็นปุ๋ยต้นไม้ในสวนต่อไปได้ ทั้งยังลดต้นทุนการผลิตแบบเดิมได้เป็นอย่างมากเลยล่ะครับ
สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์รักโลก ขอนำเสนอเกร็ดความรู้ใส่ใจสิ่งแวดล้อมในตอนประโยชน์จากแสงแดด คนเราต่างก็กลัวแดดกันทั้งนั้นนะครับ บางคนกลัวผิวคล้ำบ้าง บางคนกลัวเป็นมะเร็งผิวหนังบ้าง แต่เชื่อว่าหลายคนยังไม่รู้ประโยชน์ของแสงแดดแน่นอน ดังนั้นวันนี้จะพาไปรู้จักประโยชน์จากแสงแดดของดีที่หาง่ายและไม่เสียเงินด้วย อย่างแรกเลยแสงแดดช่วยป้องกันมะเร็งนะครับ เพราะฉะนั้นแดดตอนเช้าจะช่วยสร้างวิตามินดี นี่แหละวิตามินป้องกันมะเร็งชั้นดีเลย แสงแดดฆ่าเชื้อแบคทีเรีย เมื่อเราต้องการทำความสะอาดหรือฆ่าเชื้อโรคก็จะนำสิ่งของนั้นๆไปตากแดด แสงแดดช่วยให้หลับดีขึ้น เพราะแสงแดดจะช่วยในการสร้างฮอร์โมนเมลาโทนิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ร่างกายจะผลิตตอนหลับ และยังทำให้วงจรการนอนของเราดีขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติด้วย แสงแดดให้วิตามินดี ซึ่งช่วยในการดูดซึมแคลเซียม เป็นประโยชน์ต่อกระดูกและฟัน แสงแดดทำให้ผิวหนังแข็งแรงขึ้นครับ ต้านทานโรค ลดการอักเสบติดเชื้อ แผลแมลงสัตว์กัดต่อย และช่วยรักษาสิวด้วย นอกจากนั้นแสงแดดยังช่วยสลายความเศร้าสร้อยหดหู่ เมื่อแสงแดดมากระทบที่จอประสาทตาของเรา จะมีการกระตุ้นให้เกิดการสร้างสารชนิดหนึ่งเรียกว่าเซโรโทนินครับ สารชนิดนี้จะทำให้อารมณ์และความรู้สึกของเราดีขึ้น รู้แบบนี้แล้วหลายคนครับ หยุดกินยาแก้เครียดแล้วออกไปสูดบรรยากาศสายลมและรับแสงแดดบ้างดีกว่า วันนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอตัวไปตากแดดก่อน
คุณผู้ชมคะ การประหยัดพลังงานคนละเล็กละน้อย เมื่อรวมกันทั้งประเทศก็สามารถลดการใช้พลังงานได้อย่างมหาศาลเลยนะคะ
ส่วนคุณผู้ชมท่านไหนที่รับชมรายการของเราแล้วนะครับ มีข้อเสนอแนะอยากติชมรายการ หรือมีความคิดเห็นใดเพิ่มเติมนะครับ ส่งมาได้ตามที่อยู่หน้าจอนี้เลยนะครับ ส่วนท่านใดอยากจะรับชมรายการรู้รักพลังงานย้อนหลังก็สามารถคลิกลิงก์มาได้เลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ETV ไทย ดอท ที วี นะครับ ส่วนวันนี้หมดเวลาของรายการของเราแล้วนะครับ ผมตูนวรัตน์และคุณน้ำพุลาไปพร้อมกัน ขอบคุณทุกการรับชมและสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ